นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจวันนี้เป็นวันที่สี่พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบสองปีมะเสงวันนี้เป็นวันโกน เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรสเสียบโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักขังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอผ่านฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขสามเลขห้าและเลขสี่ Mindset วันนี้ ท่านพุทธทาสภิกขุสอนไว้ว่า เขาว่าเราจริงเราก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะว่า เรื่องมันเป็นจริง เขาว่าเราไม่จริง ก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะว่า มันเป็นเรื่องไม่จริง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ